ครับ สวัสดีครับ ผม กำลังลง driver ทดลองลงนะครับ ทดลองลง driver สายโปรแกรมใน Windows Win สิบ นะครับ ซึ่งเป็น Windows ที่ผมไม่ถนัดเลยหรือใช้ไม่เป็นเลยนะครับ Win แปด Win สิบ เนี่ย มันลงค่อนข้างที่จะยาก ลงค่อนข้างยาก ผมเปิดใน Device Manager นะครับ แล้วเสียบสายโปรแกรมเข้าไปเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างเงี้ย เพราะ มันจะขึ้นเครื่องหมายตกใจก่อน ก็คือมันยังไม่มี driver มันก็เลยยังไม่รู้จัก แล้วมันจะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาอีกอันหนึ่งอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันเหมือนกับว่ามันกำลัง install ครับ แต่ว่าผมรอมานานแล้ว มันก็ยังอยู่เท่านี้อยู่อยู่เท่าเดิมครับ ผมไปไม่เป็นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าได้เรื่องยังไงเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีแล้วกันเนาะ ครับ ตอนนี้ผมก็ เจอไปค้นในใน ฮาร์ดดิสก์ที่ผมเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับ ก็มันมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่มันเขียนว่า Win เจ็ด เอ้ย โทษที Win แปดจุดหนึ่ง นะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะว่าบางคนบอกว่าให้ลง Win แปด นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะได้ ผมก็ลองติดตั้งดูนะครับ install ดูนะครับ รอสักครู่นะครับ มันจะเขียนว่ายังไง อันนี้ผมไม่รู้เรื่องนะครับ ก็คือลองดูนะครับว่า มัน จะได้ไม่ได้ยังไง ก็เพิ่งจะลงครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่สามนะครับ เพราะทุกทีก็ลงไม่เคยผ่านนะครับ อ่า มันก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงสายอยู่สายโปรแกรมออกนะครับ อ่า ไม่ต้อง ดูซิมันจะมีปฏิกิริยาอะไร กระพริบอยู่นี่แหละครับ ผมจะลองดึงออกนะครับ ผมจะลองเสียบใหม่นะ ย้ายที่แล้วนะครับ อ้าว ลงสำเร็จแล้วนะครับ โอเคเลย เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่า ว่ามันใช้ได้ไหมนะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ